คุณ Santi Kiranand ครับกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนาครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราได้ฟังเรื่องราว SME จากท่านผู้รู้จากผู้แทนพรรคการเมืองมีมุมมองหลากหลาย แต่ที่จริงแล้วผมคิดว่าภาพที่เป็นแมกโครทุกคนก็เห็น ภาพที่เป็นสถิติต่างๆนะครับย้ำความสำคัญว่า SME นั้น ปัจจุบันนี้เนี่ยสสวขึ้นทะเบียนประมาณ 3,100,000 ราย ตามตัวเลขนะครับใน 3,100,000 รายนั้นวันนี้เราอาจจะไม่ได้เรียก SME ล้วนๆเราอาจจะเรียกว่าเป็น MSME คือไล่ขนาดไปตั้งแต่ Micro Small และ Medium ปัญหาของพวกที่เป็น Medium เนี่ยเป็นแบบหนึ่ง Small ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง Micro ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้ว Micro นั้นนะครับตอนนี้เนี่ยถ้านับกันตัวเลขกันจริงๆประชากรใน SME ประมาณ 2,500,000 ราย 2,400,000 ราย ที่เหลืออีกประมาณ 5-6 แสนรายนั้นเป็น SME คือ small medium ขึ้นไป คำถามคือเราจะใช้นโยบายอะไร ที่จะจัดการกับแต่ละกลุ่มอย่างเหมาะสมผมกราบเรียนว่านโยบายนั้นถ้าจะเอากันจริงๆแล้วเนี่ยพูดให้หวือหวาอย่างไรก็พูดได้ แต่ผมเชื่อว่านโยบายที่ดีนั้นต้องมีลักษณะอันที่หนึ่งคือทำได้จริง อันที่สองคือตรงจุดในการแก้ปัญหาและอันที่สามคือไม่สร้างปัญหาใหม่ให้เกิดขึ้นต่อไป นะครับผมกราบเรียนว่าในแนวคิดของพรรคชาติไทยพัฒนานั้น เราโยนนโยบายออกมาให้ประชาคมได้รู้จักอยู่บนพื้นฐานที่เรียกว่า WOW ก็คือ WOW ได้แก่เรื่อง Wealth Opportunity และ Welfare หมายถึงเราอยากให้ประเทศไทยนั้นมีความมั่งคั่งในทุกคน ทุกคนมีโอกาสและทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น MSME นั้นทุกคนเห็นแล้วว่าสำคัญแน่ผมกราบเรียนว่า collaboration ซึ่งพูดกันเยอะแยะเลยวันนี้เนี่ย สำหรับผมนั้นอย่างน้อย4ภาคที่เกี่ยวข้องได้แก่ภาคการเงินภาคราชการภาคเอกชนและภาคการศึกษา แน่นอนครับในระยะเวลาสั้นๆผมคงไม่สามารถแตะรายละเอียดทั้ง4ภาคได้ผมเลยอยากจะเรียนว่าบางเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนและทำได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องยกร่างกฎหมายใหม่ ไม่ต้องไปแก้อะไรให้มากมายเลยด้วยซ้ำ นะครับแต่เปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการยกตัวอย่างแรก ที่ภาคการเงินทุกคนทราบว่าวันนี้ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนยากเหลือเกิน เฉพาะพวกที่เป็น M คือ Medium Size ที่ไปจดทะเบียนใน MAI พวกนั้นก็อาจจะรอดตัวไปได้ในระดับหนึ่งแต่กว่าจะไปได้นะครับ ลมแทบจับหืดขึ้นคอ ผมเองอยู่ตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเป็นรองผู้จัดการดูแลสายงานนี้เลยครับที่เอาบริษัทเข้าจดทะเบียน ไม่ใช่ทุกบริษัทที่เอาเข้าได้นะครับเพราะถ้าเอาเข้ามาได้เนี่ยความเสี่ยงมากๆนักลงทุนตายหมด ก็ต้องเป็นบริษัทที่เป็นขนาดกลางและเป็นขนาดกลางที่มีแนวโน้มในการเติบโตมีความเสี่ยงน้อยแล้วนะครับดังนั้นในภาคการเงินเรื่องแรกถ้าเป้าหมายอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยนั้น จำภาพติดตาเลยครับ เคยแนะนำ ผู้ที่เกี่ยวข้องในภาคตลาดทุนว่าอยากให้ตลาดทุนมาช่วย SME ตลาดทุนก็ดีมากเลยครับไปทำบอร์ดที่3คือ Life ผมเป็นคนให้กำเนิด Life นะครับซึ่งวันนี้ Life ถูกใช้ในผิดประเภท Missing piece ในตลาดทุนที่ขาดไปวันนี้และยังไม่มีใครทำคือ Venture Capitalist คือธุรกิจร่วมลงทุน นะครับซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มี VC จริงถามเลขากลตเลขากลตบอกว่ามี PE คือ Private Equity ผมกราบเรียนว่าคนละเรื่อง Private Equity กับ Venture Capitalist คนละเรื่องเพราะฉะนั้นภาครัฐครับสามารถช่วยให้ incentive ในการเกิด VC ได้ เป็นต้นนะครับเช่นให้นโยบายเรื่องภาษี VC ที่ขาดทุน สามารถให้การขาดทุนนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นค่าใช้จ่ายได้2เท่า อันนี้ก็จะทำให้ VC มีกำลังใจในการที่จะก้าวเข้าสู่ การให้กำเนิดกับ SME ได้ ภาคการเงินอีกครับธนาคารพาณิชย์แน่นอนครับไม่มีทางปล่อยคนที่มีความเสี่ยงได้อย่าไปโทษเขาครับเพราะแบงก์ชาติกำหนดการบริหารความเสี่ยงที่เรียกว่า Basel 1 2 3 มาตรฐานการรายงานทางการเงิน IFRS มาตรฐาน 13 มาตรฐาน 9 ผูกคอแน่นเลยครับเขาขยับตัวไม่ได้มันก็ปล่อยไม่ได้อยู่แล้วครับนั่นหมายความว่า SFI ของภาครัฐที่ไปฝากให้ธนาคารประเทศไทยกำกับดูแลและเขากำกับดูแลแบบธนาคารพาณิชย์ทำเช่นนั้นไม่ได้ครับ ธนาคารออมสินมี balance sheet เนี่ยนะครับขนาดสักประมาณ3ล้านล้าน ธนาคารกรุงเทพมี balance sheet เนี่ยนะครับประมาณ4ล้านล้าน ออมสิน ใหญ่ที่สุดใน SFI แต่ถูกกำกับดูแลแบบธนาคารพาณิชย์ SME D Bank ไม่ต้องพูดเลยครับ balance sheet ท่านแค่แสนล้าน นะครับบสย balance sheet เพียงแค่ 60,000 ล้าน เอาแค่นี้ครับ SME จะไปไหน อย่างที่สองที่ต้องทำนอกเหนือจากตลาดทุนในภาคการเงิน เอา SFI ของภาครัฐทั้งหมด ออกมาจากการกำกับดูแลของธนาคารประเทศไทย และให้กระทรวงการคลังกลับมากำกับดูแลเอง แนวคิดที่บอกว่าปล่อยสินเชื่อแล้วทุกรายเสียไม่ได้เจ๊งไม่ได้เป็นหนี้เสียไม่ได้ต้องเปลี่ยนครับ มิฉะนั้นแล้ว SME ไม่มีทางเลยครับโดยเฉพาะยิ่งพวก 250,000 2,500,000 ราย ไม่มีทางที่จะเข้าระบบได้ นะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่2เรื่องนี้ครับ คือ 1 ตลาดทุน missing piece ที่ขาดไปคือ venture cap เอาเกิดให้ได้ อันที่2คือธนาคารพาณิชย์กับธนาคารเพื่อการพัฒนาเช่น SMI ต้องแยก track กัน นะครับเอาออกมานะครับ ภาคราชการความจริงอยากจะแตกนิดหนึ่งกฎหมายภาครัฐมียุ่งวุ่นวายเต็มไปหมดและไม่มี synchronization กระทรวงทบวงกรมแย่งกันทำเรื่อง SME ครับสสวก็ทำกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ทำกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็ทำระบบงบประมาณผมนั่งในกรรมาธิการงบประมาณหลายหลายชุดหลายหลายครั้ง มีงบบูรณาการซึ่งเลิกเถอะครับถ้าบูรณาการแบบนั้นเพราะบูรณาการแบบนั้นนะครับคือการซุกงบท่านไม่ได้มี Joint KPI เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาหน่วยงานราชการทั้งหมดมาส่งเสริม SME อย่างแรกเลยนะครับอย่างเมื่อกี้ที่บางท่านบอกไปแล้วว่าสสวอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นพยัคฆ์มากขึ้น และสามารถดูแล sector SME ได้อย่างแท้จริง นะครับแปลว่าต้องเปลี่ยนบทบาทของสสวส่วนจะแก้พรบหรือไม่แก้พรบนั้นไส้ในต้องไปว่ากันในรายละเอียด ดังนั้นย้ำนะครับ4ภาคที่เกี่ยวข้องคือภาคการเงิน นะครับภาคราชการภาคการศึกษาและภาคเอกชนต้องร่วมมือกันครับ ในโอกาสต่อไปคงได้พบกันอีกครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณ Santi Kiranand นะครับกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนานะครับเหลืออีกถัดมาคำถามของคุณ Santi Kiranand ครับจากพรรคชาติไทยพัฒนาครับด้านหลังเลยครับ เป็นคลิปที่10นะครับเชิญรับชมเลยครับ
เวลาหาเสียงครับพรรคการเมืองมักสัญญาว่าจะช่วยเหลือ SME และชาวบ้าน แต่เวลาพอได้เป็นรัฐบาลแล้วอะครับ มักไม่ทำตามสัญญาพรรคการเมืองของท่านเป็นแบบนี้หรือไม่ครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับไม่เคยไปสัญญาอะไรด้วยลมปากถ้าจำได้ว่าผมพูดใน
เชิญครับ
session แรกเนี่ยผมบอกว่านโยบายที่ดีคือนโยบายที่ต้องทำได้จริง นโยบายที่ไม่สร้างปัญหาใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมือง พรรคไหนไม่ทราบละว่าสัญญาอะไรแล้วทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่พรรคชาติไทยพัฒนานั้นจะเห็นว่านโยบายของเราที่ออกไปเมื่อกี้ที่ผมเรียนว่า WOW คือ Wealth Opportunity และ Welfare เนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนในประเทศต้องได้รับ แล้วอย่างเรื่อง SME เองเนี่ยนะครับผมได้กราบเรียนว่าสิ่งที่ผมเรียนนำเสนอไปในรอบแรก ไม่ได้เหนือความสามารถของใครที่จะทำมันเป็นเพียงแค่เทคนิคที่เขาไม่ทำในปัจจุบันไม่ทราบว่าติดด้วยเรื่องอะไรแหละแต่ผมเองอยู่ในวงการอย่างเช่นผมเป็นรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ผมก็เห็นอยู่แล้วว่า missing piece ที่ขาดไปในระบบเราก็คือ venture cap ก็ทำมันขึ้นมาสิครับ ผมเห็นอีกเช่นเดียวกันในระบบธนาคารพาณิชย์ที่ปล่อยให้ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ที่ธนาคารประเทศไทยเขาต้องใช้มาตรฐานของธนาคารพาณิชย์ ในขณะที่ SFI 6 แห่งไม่จำเป็นจะต้องทำมาตรฐานของธนาคารพาณิชย์ ก็เอาออกมาสิครับจากการกำกับดูแลของธนาคารประเทศไทย แค่นี้เองนะครับ SME ก็จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ดีขึ้น ส่วน SME ที่เป็น Micro SME พวกนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับระบบธนาคารไม่ว่าเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาหรือธนาคารพาณิชย์คงเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการตั้งกองทุน ท่านทราบไหมครับว่า BOI เนี่ยมีกองทุนหมื่นล้าน เป็นกองทุนนวัตกรรม BOI ไม่เคยกล้าใช้นะครับ เอามาใช้ซะครับ แล้ว SME ก็จะมีทางออกในเรื่องของแหล่งเงินทุน ผมพูดเฉพาะเรื่องแหล่งเงินทุน เพราะว่าผมพูดถึง collaboration ของ 4 ภาค อีก 3 ภาคนั้น ถ้ามีโอกาสจะเรียนนำเสนอต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสันตินะครับจากชาติไทยพัฒนาครับคำถามถัดไปของคุณสันติ จากพรรคชาติไทยพัฒนาครับ คุณสันติหยิบมา2คำถามเลยนะครับ <laughs> คำถามของคุณสันตินะครับพรรคของท่านมีนโยบายพัฒนาระบบโลจิสติกส์เพื่อสนับสนุนการกระจายสินค้าธุรกิจ SME อย่างไรครับเชิญครับ
ครับ ที่จริงเรื่องโลจิสติกเนี่ยต้องถือว่าเป็น หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะ SME หรือไม่ SME ก็ตาม แต่ว่าSME เองเนี่ยคงไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะลงทุนโลจิสติกเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่าโลจิสติกนั้นอาจจะต้องนับว่ามันเป็น national infrastructure อย่างหนึ่ง นะครับเราจะเห็นว่า national infrastructure แบบนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นไปรษณีย์ไทย นะครับก็เป็นโลจิสติกใหญ่อันหนึ่งนะครับซึ่งเป็น physical logistics เนี่ยนะครับ แข่งกับโลจิสติกที่เป็นภาคเอกชน หลายหลายบริษัทเลยทีเดียวคำถามคือแข่งได้หรือเปล่าคำตอบคือวันนี้ต้องยอมรับนะครับพอเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยแข่งไม่ได้ ฉะนั้นแทนที่จะทำเองทั้งหมด อาจจำเป็นจะต้องไป partner กับเอกชนที่เก่งๆนะครับแล้วจะมีข้อตกลงมีข้อสัญญานะครับให้เป็นสัมปทาน commissioning ไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ย แบ่งส่วนแบ่งของกำไรนั้นมาสนับสนุนให้ SME ที่ไม่สามารถลงทุนโลจิสติกเองได้ใช้โลจิสติกเหล่านั้นเนี่ยได้ในราคาที่ถูก ย้ำนะครับ ความหมายของผมเนี่ยคือรัฐอย่าทำเองทุกเรื่องฮะเพราะรัฐไม่มีกำลังทำหรอกครับแล้วรัฐทำไปเนี่ยพูดตรงๆนะครับห่วยซะเยอะ ให้เอกชนที่เก่งๆเขาทำแต่รัฐเนี่ยไปใช้บริการของเขาโดยที่ใช้อำนาจรัฐบางอย่างที่จะให้ผลประโยชน์กับเขาในการแบ่งประโยชน์ให้กลับมาที่ SME ตัวอย่างที่ทำนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ PSA ครับที่ให้ รัฐวิสาหกิจก็คือ Public Service Account ก็เอา PSA นะครับไป implement กับเอกชนรายใหญ่ๆ ไม่ว่าจะ Logistic ที่เป็น Physical Logistic หรือว่าจะเป็น Logical Logistic ก็ตามนะครับความเห็นผมเป็นอย่างนี้ครับ
ขอบคุณคุณสันตินะครับ คุณสันติเชิญครับ
ครับพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นพรรคที่ไม่ทะเลาะกับใครนะครับ เป็นพรรคที่ต้องการสร้างความมั่งคั่ง สร้างโอกาส และก็ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน SME นั้นเป็นประชาชน จำนวนไม่น้อยของประเทศ เพราะฉะนั้นเป็นเป้าหมายที่พรรคชาติไทยพัฒนาต้องการทำให้ wealth opportunity และ welfare เนี่ยเกิดกับ SME นะครับ วิธีการอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดในตอนต้นๆเลยเนี่ยก็คือ mindset ของราชการ ต้องไม่ใช่อย่างปัจจุบัน ข้าราชการต้องรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้รับใช้ประชาชน เราจะเห็นว่าในระยะหลังเนี่ยข้าราชการเริ่มเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้กำกับดูแลนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานระหว่างภาครัฐกับเอกชนที่จะต้องร่วมมือกันนั้น ภาคราชการเองต้องเปลี่ยนบทบาท ต้องเปลี่ยนวิธีคิด เป็นผู้สนับสนุนให้เอกชนทำงานได้ ไม่ใช่เป็นผู้ขัดแข้งขัดขา ซึ่งตรงกับวิธีการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณสันติครับ